สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูของเรานะครับ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่านะครับผมกล้วยไม้ป่าที่เป็นกล้วยไม้ป่าทางภาคใต้นะครับผม เอื้องมัจฉานุ นะครับผมมัจฉานุตัวนี้ดอกสีเหลืองนะครับผม งานกอสวยนะครับผมแต่เราขายราคากิโลนะฮะแบบนี้นะครับผมกิโลละ1,500 บาทนะครับผมเอื้องมัจฉานุดอกสีเหลืองตัวนี้เนี่ยครับผมกิโลละ1,500 บาทรวมส่งนะครับผมทนแดดทนฝนเลี้ยงง่ายครับผมใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องมัจฉานุดอกสีเหลืองนะครับผม1กิโล1,500 บาทรวมส่งนะครับผมเอื้องมัจฉานุดอกสีเหลือง งานไม้สดสวยมากนะครับผม เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมวัสดุปลูกใช้เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผม ทนแดดทนฝนครับผมเป็นไม้ป่าทางภาคใต้เนี่ยครับผมดอกสีเหลืองมาครับผมลำจะสีลำเหลี่ยมนะ เป็นไม้รากอากาศนะครับผมโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ 0959418988 ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราสำหรับใครอยากได้มัจฉานุดอกสีเหลืองนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ